สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับเราช่วงค่ำคืนวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ฝนตกนะครับ ต้องขอแจ้งแม่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ทีมงานของเรา ครอบครัวพังขันเงินของเราไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผม คงจะเป็นวันถัดไปนะครับ วันนี้ เพราะว่าฝนเริ่มตกมาแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เริ่ม อาการก็เริ่มตกมาหนักขึ้นนะครับ ถ้ารอไปอีกนานๆหน่อยก็คงจะหนักมากกว่านี้นะครับ นี่คุณพ่อคุณแม่ก็คงได้ยินเนาะเสียงฝนตกใส่หลังคานะครับ นี่คือไม่ใช่ศาลาพักญาตินะครับ ที่เราพากันมานอนในคืนนี้นะครับ เป็นศาลา
สถานที่
ห้องครัวเนาะศาลาชั้นเขาเนาะพรุ่งนี้เช้าเราก็ต้องตื่นแต่เช้า เพื่อจะขยับขยายให้หลวงปู่ท่านได้มาฉันข้าวที่นี่แม่นศาลาชั้นเขาไปเยอะ
สารา
มาแม่นนะนี่
เป็นห้องแบบแม่ขาวเนาะ
น่าจะเป็นศาลาอเนกประสงค์แล้วเนาะควานหลายก็มามืดค่ำนะครับ ไม่เคยเข้ามาสักทีครับวัดนี้ เป็นวัดป่าครับผม หลวงพ่อหลวงปู่ท่านใจดีมากๆเลย พอเห็นชาวช้างเข้ามาขอที่พัก ท่านก็ให้พักเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ดึกนะฮะควานก็ยังไม่นอนกันกำลังเล่นโทรศัพท์กันอยู่นะครับ ความจริงก็น่าจะโทรหาแฟน <laughs> หาลูกชายนะครับ วันนี้ก็คงจะไม่ได้ทำคลิปยาวนะครับผม ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นอนหลับฝันดีทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ